สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
ถูกต้องไหมคะ สร้างสุขด้วยตนเอง
ใช่ตอนนี้ตั้งสุขด้วยตนเอง ถ้าเรามีความทุกข์ มากๆเนี่ย ถ้าเราคิดไปทางลบมันแย่เลยนะ
อืม
บางคนน้ำท่วมต้องคิดทางบวกได้ก็คือว่า โอ้ดีจังเลยนะ อย่างน้องสาวผมอะ
ค่ะ
ชั่วชีวิตรับราชการก่อนเกษียณเขาเก็บสะสมของไว้เยอะ
อืม
พอน้ำท่วมขนของไม่ทัน พอน้ำลงเขาได้วิธีได้เวลาที่จะทำการสังคายนาบ้านหมดเลย ทิ้งหมดสามารถสอ
จัดโซนใหม่เลยค่ะ
จัดใหม่หมดบ้านสะอาดเอี่ยมและของที่มันสะสมไว้ไม่รู้จะทิ้งไม่ทิ้งได้ทิ้งกันคราวนี้เองพอคิดว่าเออในมุมบวกเรามีอะไรบ้างนะ
อืม ค่ะ อีกมุมหนึ่งใช่ไหมคะ
ต้องต้องคิดเสมอเลยนะ อันที่หนึ่งเลย
อืม
เราจะสุขไม่สุขอยู่ที่เราคิดมุมที่มันเป็นประโยชน์กับเรา
ค่ะ
คิดบวกก็คือคิดยังไงว่าเราได้อะไรดีขึ้นมาจากตรงนั้นมั่ง
อืม
ไม่ใช่คิดแต่เรื่องเสีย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 อันนั้นทุกข์เลย
อันนี้ทุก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 ลงไปอีกค่ะ
ทุกข์เลยแล้วทุกเช้าตื่นมาก็ยิ้มให้กับตัวเอง ฝึกยิ้มวันนี้เราจะมีความสุขอะไรบ้างคิดไว้เลยนะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็หัดเจอใครก็ยกกล้องมาส่องเซลฟี่กันหน่อย
ถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ
ยิ้มทีหนึ่ง วันหนึ่งเซลฟี่พันครั้งยิ้มพันครั้ง
อืม
ฝึกคิดบวกฝึกยิ้มโดยการถ่ายเซลฟี่
ค่ะ การยิ้มก็นอกจากตัวเราที่เห็นเราในกระจกหรือว่าเห็นในรูปภาพแล้ว คนที่อยู่รอบข้างเรา
เขาก็ได้ยิ้มกับเราด้วยเขารู้สึกว่าเราให้เกียรตินะ
ก็ยิ้มเอ้า คุณหมอวันนี้มีรอยยิ้มแฮปปี้มีความสุขใช่ไหมคะ
เออเนี่ยอย่างผมผมไปถ่ายรูปกับใครเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งให้นะโอ้เขารู้สึกเขาภูมิใจมาก
ค่ะ อืม
มีคนมาขอถ่ายรูปกับเขาด้วยในชีวิตที่
ค่ะ
หาคนได้นะมาขอถ่ายรูปกับเขาอ่ะ
ใช่
โอ้เขาก็ดีใจ
เกิดมิตรภาพด้วยนะคะอืม
อ่าได้มิตรภาพอันนี้ก็คือฝึกยิ้มฝึกคิดบวกนี่ข้อที่หนึ่งเลย
ค่ะ
บรรทัดแรกเลยของชีวิตทุกวันนะ
อืม
แล้วอันที่สองก็คือว่าไปที่ไหนก็คิดอย่าคิดรำคาญเขาอย่างเจอขอทานน่ะนะเราคิดว่าเราจะเขาลำบากเขาถึงมาขอเราเราให้เขาอย่างนี้เป็นการทำทานด้วยใจบริสุทธิ์
ค่ะ
ไม่เคยให้เงินขอทานไหม
เคยค่ะคุณหมอ อย่างเช่นเวลาที่เดินผ่านทั้งสะพานลอยถนนต่าง
เออเรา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 ให้ เราเรารู้สึกยังไง
ๆ อย่างแรกคือก็เห็นเขาลำบาก ด้วย ด้วยด้วย
อ่า
ด้วยสายตาที่มอง อ่ะ ให้เผื่อเขาจะได้เอาตรงส่วนนี้ไปซื้อของกิน
อ่า อ่า
ซื้อของใช้ที่เขาจำเป็น
อ่า
เรามองมุมนี้ก่อน
อ่าแต่จริงๆแล้วมี่ไม่รู้ลึกๆแล้วคือได้กับคนให้
อืม
เราจะรู้สึกมีความสุขมากจากการให้
ใช่ค่ะ คุณหมอใช่
อ่าเราทำทานแล้วก็เวลาไปวัดก็ทำบุญ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมก็ไหว้ไหว้เจ้าพ่อกวนอิมเจ้าแม่เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ ผมก็ทำบุญ
อืม
ก็บางทีก็ยี่สิบบางทีก็ห้าสิบพอเราทำบุญแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เราจะมีความสุขคือการให้ทาน
อืม การให้ทาน
ให้ทาน
ค่ะ
แต่ว่าให้ทานแล้วเราอย่าเดือดร้อนนะ
อืม
เพราะเวลาให้เนี่ยให้ด้วยความอยากให้ให้ด้วยความเห็นใจให้ด้วยความสุขใจมันจะเกิดความสุขคือเราเราทำบุญเราอย่าไปคิดว่าเราจะได้คืนนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะได้คืนเดี๋ยวมันมาจากใจเลย
อืม
แล้วถลึงหนึ่ง ให้ขอทานบาทหนึ่งให้ขอทานร้อยบาท มีค่าเท่ากันคือเราได้ความสุขเท่ากัน
ค่ะ
แต่ถ้าให้ร้อยบาทให้โดยว่าโอ้ยมากไปน้อยไป
คิดหนักไปอีก
เอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้เลยนะทำบุญอย่างนี้ยังไม่ได้ความสุขเลย
อืม ค่ะ
ต้องให้ฮะให้ทานให้น้ำใจให้กับคนที่เดือดร้อนอย่างที่มี่ว่าเนี่ยมันเป็นผลอันนี้ข้อที่สองเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สามคือ เราต้องรู้จักภูมิใจตัวเองเออนะ มองกระจกทุกเช้าบ้างนะ
อา
เอ๊ะเรามีอะไรดีนะเนี่ยโอ้ เวลาเรายิ้มนี่นะฟันเราสะอาดขาวนะเวลาเรายิ้มสายตามันแผ่วระยิบระยับเลยนะมีความภูมิใจตัวเอง
สุขภาพดีสุขภาพฟันดี
อ่า แต่อย่าหลงตัวเองนะว่าเราสุดยอดที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลก
มันเส้นบาง ๆ นะคุณหมอ
เออบางบางระหว่างภูมิใจคือเออเราทำดีเราดีนะ
อืม ค่ะ
แต่อย่าไปนึกว่าเราเราหลงตัวเองเราเก่งเลิศเลอเลิศอันนี้หลงละ
เออ ค่ะ
ดีกว่าคนอื่นนะนี่ไม่ใช่ภูมิใจละ
อืม
ภูมิใจคือภูมิใจสิ่งที่กระทำ
ค่ะ
นะอย่างผมก็จะภูมิใจว่าผมเนี่ยได้ทำ รายการทีวีเรื่องกล้วยให้ประชาชนได้กินกล้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีเนี่ยภูมิใจตัวเองอย่าไปนึกว่าเราเก่งกับเพื่อนนะที่จัดทีวีดีกว่าอันนี้หลงตัวเองละ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลงกับภูมิใจนี่อยู่เส้นบางๆเลย เส้นนี้ตัดตรงที่ว่าเราจะต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น
อืม
ไม่ใช่เราไปภูมิใจในสิ่งที่เราเหนือคนอื่นอันนั้นหลงตัวเองนะ
ค่ะ พอหลงตัวเองแล้วก็จะมองข้ามจุดด้อยของตัวเองก็บก็จะไปเปรียบเทียบอะไรอีกคุณหมอ
เขาจะไปมองข้าม อ่ะแล้วก็พอหลงหลงตัวเองปุ๊บเราก็จะไปสู่ข้อต่อไปคือไปดูถูกคนอื่นเขา
อืม
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ทุกคนมีดีพระเจ้าอยู่หัวสอนพวกเราไว้รัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ท่านสอนว่า ทุกคนมีดีอย่าไปดูถูกกันเราต้องสนับสนุนกันต้องช่วยเหลือกัน
อืม ค่ะ
นี่คือรัชกาลที่เก้าท่านสอนพวกแพทย์ไว้นะฮะ
อืม
ข้อต่อไปรู้จักพอ รู้จักพอซะบ้างนะ ไม่เพียงพอได้คือเอาศอกไอ้ศอกเอาวา
ค่ะ
มีงานเท่านี้รายได้พันหนึ่งจะขอสองพันเพราะได้สองพันมันไม่สุดสุดอะ
ค่ะ คุณหมอ
และความอยากมีมันมีไปเรื่อยๆอ่ะ
ความอยากมันก็จะกลายเป็นความโลภไหมคุณหมอ?
ความความความโลภต้องรู้จักพอแล้วนะฉันพอแล้วฉันฉันเหนื่อยแล้วฉันหยุดแล้วฉันพอแล้ว
พอประมาณอืม
พอเพียง
ค่ะ
ไม่ใช่ ฉันมีเงินล้านจะต้องเอาสองล้านให้ได้ห้าล้านสิบล้านจะตั้งตรงนี้เรื่องความโลภจะตามมาถ้าไม่รู้จักพอ
อันนี้เข้ากับสุขภาพได้เลยนะคะคุณหมอ เพราะว่าบางคนก็คิดว่า ฉันต้องทำงานหาเงินเยอะ ๆ หาเงินเยอะ ๆ แต่กว่าจะได้ใช้เงินบางทีสุขภาพก็แย่ไปด้วย
ใช่ใช่ต้องรู้จักพอพอในงานพอในเงินพอในลาภยศสรรเสริญนะ
อืมค่ะ ค่ะ เออ
ก็ก็ปล่อยวางตัวเองรู้ค่าตนเองนะอันนี้ข้อที่สี่ข้อที่ห้าก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
วันนี้เราออกจากบ้านเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
คือเป้าหมายวันนี้
ฮะ
ค่ะ
ข้อต่อไปก็คือต้องรู้จักอ่อนหวานมั่ง
อ่อนหวาน
อ่าอ่อนหวานก็คือรู้จัก
แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่การที่แบบ
ต้องรู้จักว่ามี
เสแสร้งนะคุณหมอนะ <laughs>
อ่อนหวานเช่น เอ๊ะตรงนี้มันไม่สวยหาดอกไม้มาวางหน่อยอันนี้อ่อนหวานละ
ให้ดูสดชื่นด้วยค่ะ
อ่อนสดชื่น ก็ ห้ามพูดจาที่ไม่เพราะเลย
อื
นี่ศีลมุสาวาทาด้วยนะ
ม ค่ะ
คือ ต้องรู้จักทำอ่อนหวานกับเธอทำอะไรให้คนให้เธอแล้วเราได้นะ
อืม
อ่อนหวานเช่นซื้อดอกกุหลาบให้เธอหนึ่งดอกนี่ผมทำตอนเป็นนักศึกษาแพทย์นะ
ค่ะ อุ๊ยจีบสาวหรือเปล่าคุณหมอ
เอาไปให้สาวคนหนึ่งทุกวันทุกวันดอกกุหลาบผ่านสวนกุหลาบไปตัดเรามีความสุขไปเลือกดอกกุหลาบละ
ค่ะ อืม
อันนี้คือความอ่อนหวานอ่อนหวานก็ด้วยคำพูด
ค่ะ
ด้วยการแสดงนะด้วยสายตาต้องจริงใจที่โต๊ะทำงานผมนะก็จะมีพลูด่างวางอยู่
อืม ค่ะ
เวลาทำงานเครียดๆก็หันไปดูโอ้มันรากมันเพิ่มมาแล้วเนาะเออแล้วมันสวยขึ้นนะมันไม่สวยเออน้ำมันหมดเอาน้ำไปเติม
อืม เพิ่มเป็น story ให้ตัวเองในแต่ละวันอืม
เออเออก็ก็เติมพลังด้วยการความคิดอ่อนหวาน
ค่ะ
แล้วก็ให้รางวัลตัวเองมั่ง
สำคัญมาก
อ่าต้องพักผ่อนฮะ
วางโปรแกรม
คนเราทำแต่งานทำแต่งานไม่เคยไปพักผ่อนไม่เคยไปเที่ยวเลยนะ ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่เคยไปฮันนีมูนนี่ไม่ได้นะต้องไปให้รางวัลตนเองบ้างนะแล้วซื้อของให้ตนเองบ้างเช่นเออซื้อเสื้อใส่ตัวเองบ้างแต่พอควรนะ
ค่ะ อืม
ให้รางวัลตัวเองไปไป
ในโอกาส
กินอาหารอร่อยๆสักนิดหนึ่งไปเที่ยวชายทะเลสักหน่อยหนึ่งไปไหว้พระทำบุญให้รางวัล
เมนูที่เราชอบ ค่ะ
นี่ทั้งหมดนี้นะหนีไม่พ้นเลยทั้งเจ็ดข้อที่กล่าวไปเนี่ย
ค่ะ
รวมๆแล้วมันเรื่องศีลทั้งนั้นเลยนะ
ใช่คุณหมอ
ศีลห้า
ใช่ใช่ค่ะครอบคลุมเลยค่ะ
ศีลห้านี่เลยนี่เช่นเราต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะไม่ลักทรัพย์
อืม ค่ะ
พูดจาอ่อนหวานไม่ผิดลูกผิดเมียคนแล้วก็เราจะต้องไม่ดื่มสุราไม่กินไม่สูบบุหรี่ไม่ติดยาเสพติดอะไรพวกนี้
เราเว้นอบายมุขด้วยค่ะ
นี่คือศีลห้าเลย ชีวิตคนเราจะดีมากถ้าเรารู้จักศีลห้า
อืม
ก็คือทำตั้งแต่เรื่องทานศีลให้
ให้ทาน
ให้ทานคนด้วยแล้วถือศีลด้วย
ค่ะ อืม
อย่างนี้เราก็จะมีความสุขครับ
ค่ะ ที่คุณหมอพูดมานี่ถือว่าครอบคลุมเลยนะคะ คุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อได้ว่านอกจากตัวเราจะมีความสุขแล้ว คนในครอบครัว คนที่เรารักและคนรอบข้างของเราก็จะมีความสุข แล้วก็สุขกายสุขใจ เหมือนที่คุณหมอพรเทพเน้นย้ำมาเสมอนะคะ คุณหมอนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่มาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ เดี๋ยวมี่จะลองไปทำดูบ้าง ความสุขจะได้เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณหมอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด